นี่แม่รัฐก็ได้เอาโต๊ะมาตั้งแบบนี้ไปก่อน เพราะว่า พังแบบรวดเร็วแบบฉุกเฉินมากเลย ดีว่ามีโต๊ะอยู่ ผักกำลังงาม มาพังได้ โอ้ย ตาย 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 เป็นเพราะว่าแม่รัฐอะเหยียบเขา จะเอาเชือกไปผูกตรงนั้นน่ะ พอเหยียบปุ๊บหักเลย เพราะว่าใช้งานมาเป็นปีแล้วมันก็ผุก็พังเนาะ เนี่ย มีอยู่ห้ากล่องอยู่ตรงนี้ ส่วนอีกสามกล่องนี้ยังไม่ได้ลงนะคะ แต่ว่าแม่รัฐก็เอามาตั้งไว้ก่อน ส่วนผักที่แม่รัฐใช้งาน แม่รัฐก็เอามาแช่น้ำไว้ตรงนี้ อัดแน่นเลย เอาไว้กินไว้ทำสลัดขาย คือเอามาแช่ไว้ตรงมุมเดียวให้หมดเลย สองกล่อง เลยดูแน่นไปหน่อย เพราะว่าช่วงนี้ผักแพง แม่รัฐก็พยายามลง พยายามลงไว้ โอ้ย นี่ยาวยาว งามมากเลย งามมาก จะได้ไม่ต้องซื้อเขา แต่ถ้าเอาไปแช่ในตู้เย็นมันก็ไม่มีที่แช่แล้วแม่รัฐก็เลยยังไม่เก็บเขาก็แช่น้ำเปล่าไว้แบบนี้ เขาก็อยู่ได้นานอยู่เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แหละแบบนี้ ส่วนไม้ ไม้บางส่วนแม่รัฐก็เอามาลองไว้ เพราะว่าจะตั้งกล่องแบบนี้ เพราะว่าเดี๋ยวกล่องเขาจะโดนดิน เดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องอื่นไปเนาะ อันนี้จริงๆแล้วแม่รัฐก็เอาไว้แช่ผัก แต่ช่วงนี้ไม่ได้แช่ก็เลยเอามาใช้แบบนี้ไปก่อน โอ้ ได้โต๊ะตั้งผักใหม่แล้วทุกคน แบบฉุกเฉินเลย ส่วนไม้แม่รัฐก็มากองไว้ด้านนี้ เดี๋ยวจะเอาไปทำประโยชน์อะไรบ้าง เดี๋ยวก็ค่อยคิดแล้วกัน ได้งานทำแต่เช้า อยู่ไม่นิ่ง ตื่นมาก็มาจัดการดูพริกดูเพี้ย มาเหยียบเอาเข้าก็พัง พังก็ได้ตั้งใหม่เลย ก็ดีเหมือนกันแหละ เพราะว่าไม้เขานานแล้ว เอาโต๊ะเหล็กตั้งแบบนี้ไปก่อน คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกับแม่รัฐใหม่ สวัสดีจ้า